สบายดีการสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนาะมือนี้สคัดก่ายูทีถงไฮถงนาอีแล้วเนาะส่วงนี้ก็เป็นส่วงเกี่ยวข้าวสคัดมาซอยเจ๊อ้อยเจ๊จตุ๊กเกี่ยวข้าวเนาะตอนนี้กำลังเอดกินอยู่เจ๊อ้อยตามมาโทรแสบเจ็บกระทะเข็มเกินนะเต้ยมาอยู่นี่หมึดปะโล้ยหลุดเกือปีหลุดเกือบปีหลานนี่ตามมาโทรไฮเนาะมีทั้งโท <c oughs> นเีนนม่วงแล้วก็บีเค <c oughs> ียว แซ่บอาหารเหน้ยนี่นะคนตกช่วงนี้ค่ะผู้ชมเข้ากับอมาตาอยู่เทงนะตามันแห้งเนาะนี่อันนี้นูนาเนาะมีเมนูปิ้งนูมื้อนี้นี่เนาะนี่นูนาลังเผาอยู่ตัวหนึ่งแ้วก็มีออมเนาะออมอคืออาหารมือ้อนี่เลย

สูตรตำเทอ์เจออยจักสีนัวจักสีเข็มเอ็ดแนวกินเซาแเลยสิาพากันกินข้นขาวแล้วก็ลงเกลวข้าวนะท่านผู้ชมเบิ่งดูเมนูลเลยนี่ปลาแมงมุมอยากพอแม่พี่น้องกินได้เลยนี่นะตัวแมงมุมเนาะปลาตัวบางไงานี่เชอออดได้มาเนาะนี่ปีงแมงมุมก็มีนะบ้านนี้ แล้วก็ปิงนู้บบนทางหน้กกนากำลังกินข้าวกันอยู่เนาะบบนี่ซุ้มเซลกัน,แ,บบนแล้วก็ชิลลงเกลียวข้าวเนะาะสกัดกินข้าวมาแต่คืนแล้วไม่ได้มากินอยู่นี่นะบบนตเตรียมลงพอแล้วกินข้าวนอะออลงเกลียวข้าวเนาะพอแม่พี่น้องวันนี้กินข้าวกินน,ำน้ำแล้วแล้วเตรียมลงทงนาเนาะ เกลข่าวเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเม็ดข่าวงามงามพ่อแม่พี่น้องน,นี่มาซอยเจ็ดตุ๊กเกลวข่าวมาหนิเกลแบบไวๆเอ็ดงานเมา้าหลุนนะจังเลวไว้ <laughs> คนขา้าวแม่กระแตไปคนข้าวแม่คุณนาทรรมผู้สมทางนั้นก็ะากันคนข้าวเนาะคนข้าวหื่นมือนี้นะแกะสีปั้นเลยเนาะเกลียวข้าวกะอย่างตาหนึ่งเนาะนี่เกลียวข้าวกะไทยนี่สิเป็นไทยสุดท้ายเนาะคือว่าสําเร็จมือนี้เลยนะธงนี้เนาะสัมเลสเลาะธงขึ้นขึ้นขึ้นเมื่อเมื่อขึ้น วาแล้วเจาก,กระโลกเกี้ยวเลยฮะไปแล้วลืวอวน,นีเกี้ยวข้าวเป็นไยสุดท้ายนะทะผู้ชมคือวาแล้วมือน,นี ่เขกาะเนเขาไปอวดแก่เหนียวเขาน้าติงว่าชาวงามติเขากิอนนะขราแต่จะไมกับเอ็ดนาอีน้าาปีตเอ็ดปีนอ่เงมันเป็นายโยนนั่นดีขาโยนเาเโหนน่นลวาบนเลยนำเลยเฟยมัน ไป,ะไปะละลพูดพ um, ไปนัก้อยไปไว้อากาศกัีๆดีอไมพี่นองเกวเข้ามีมีได้แดดนะอากาศลมๆอาการตัคอยจะจุบๆแล้วๆนต้นคือคนจีโน เอ้ากระชับนิดนี่แหละว่าวชามฉี่ละเอ้าฉี่ให้กูได้ไหมจะมีอะไรท้องลึ่งก็ด้ลาดป้ายแล้ ไปขายห้่้อยไปขายมือนั่นชะลึงนึ่งพอได้ก็ออยเขาแล่ระบบเขาขน,น

เกลเข้าวมานันีแลเลยนะท่านผู้ชมทางนั้นก็ห้นข้าวอยู่เนาะนี่สีพากันมาแกวอยู่นี่ตะลุมบอลเนาะอยู่ทางแจเป็นไทยสุดท้ายแล้วเลยเนะาะบันนี้แล้วเบิดทงเด้อแล้วก็สีพากัน์้นข้าวนะหึ่งเนาะค้นข้าวหึ่งจะไทยนานี่นะแล้วก็สีพากันปั้นข้าวเลยเนาะมันนี้หูทางภูนกะเอารถไทยลงมาห้นข้าวเนาะนี่ไทยสุดท้ายอย่างหน่อยหนึ่งเนาะมาหุ่มเกลใส่กันอยู่นี่แหละ สุดท้ายได้เบงามดิได้ไปเท่าได้เบงามเด้สาตาสุดท้ายไ่เท่าสัาได้ีงามเยเลวยนะคะทุ้ทชมตาสุทดท้ายเนาะเทียวเข่ามานี้ํำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ เข่าพักกันนางพักพรแล้วก็สีห่นเข่าหื่นซอยกันหือนแล้วเลยนะคะผู้สมแขว่เข่ามันนี่ก็เสร็จซิ้นเรียบร้อยสิพักกันพ่นเข่าอีเนาะพ่นเข่าหื่นไปถึงเทงแล้วก็สิพากันปั้นเข่าเลยเนาะมันนี่เดี๋ยวถ่ามาติดตามทมนลำกันเนาะเบื่อเลยใครแต่มันมีแดดเนาะมันนี่ไปพ่นเข่าต่อนะผูทรงไปลุกแดดเต็มเหมือดแล้วค่ะแล้วไป โทนข่าวต่อเนาะคุณนะพ่อแม่พี่น้องอนนั้นมากันโทนข่าวอยู่นเนาะลาซาปูเปียวกับแบะข้าวได้เลยได้ในนี้ง่ายเป็นซาวเลย ้องพักกับผู้ยูแคบน้องเลยนะนงามๆยูไหอยูนานามุนีกินข้าวสูงแซวกันเนาะพักี่กาเสียไปกินกับลาบไก่มีเมน,นูลาบเป็ดลาบไก่นามุนส้มเป็ดสรุปเก่ือข้าวแล้ว <laughs> ากันทนข้าวแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น,อน้องแล้วก็เหื่นมาพักเพลงเนาะเอ็ดเดี๋ยวยูเดี่ยวกินแล้วการกินข้าวกันแล้วก็สีปั้นข้าวเป็นตะแหลงเนาะพักแต่งงามนี่นี่เนาะเท้าตื่มเพลินเลงใกล้มโอน,นี่พ่อแม่พี่น้อง ไก่ซองโตเป็ดซามโตมวอน,นี่นพันข่าวเกลข่าวแล้วมวอน,นี่ <c oughs> ไก่งามๆเนาะท่านผู้ชมเป็นไก่บ้านเนาะมวอน,นี่นไก่ธรรมชาติไก่โบมินไก่ไก่เลี้ยงธรรมชาติไก่โบมินไก่พันไก่โบงเอ็ดกินกับแขมน้องเลยเนาะ <c oughs> <c oughs> มามา <c oughs> อ่ะหมกถั่วในกะละมีมีเมนูต้มไก่เนาะอาหารไทยเมนทชามผู้ชมตุ่มไก่ลาบไก่เนกะูไ่อยากได้มักนุมกูอยากได้หักเคือมักเผ็ดนะเลิศเ่าะมีลาบเนื้อไก่เนาะท่านผู้ชมใกล้บ้านเนะาะการกันแต่งในยอยู่นักกินแล้วก็สีปั้นข้าวกินข้าวขาบแรงเป็นปั้นข้าวเนาะทางนี้ก็โคโนสิปิ้ง นูนาเฝ่าสุมแซวกันนะพ่อแม่พี่น้องอยู่หาอยู่นะนี่พรถ้ากันใจมองเอปปาปลาสีมันอยู่บ่ยายมองเอปปาปลาแบบมีไครคนจะลงน้ำตอนนี้ หยุดวายนี่จะผิอาดเอ้องไไื่อเหรอจิ๊บบ๊อปไปถือแดวพ่อแม่พี่น้องเพรได้ปีนอยู่แล้แบบนี้สามโตอยู่บอดเดวอาขุมาดูขุขุขุน้อยเนะ โคตผดวารุดลุดนีผดว่าพอยแงและบันบอกมูแลวลงน้องคเจ้านี่เนาะฮันด้โอ้ถืออีสองโซุ่ณนะมานอเจออยนีมันชื้ทางเจออยแหววเจออย ปานตอร์อิวบาสะื้มันแหเขาเรามันเออล้วะเจ๋อยเน่เเก็นเอาม้เน่ปานเน่จะไหเบน้้บ่อแน่รุดแล้วตอนนับุญมันมันรุดึดุ้าแล้ว ออััดดนี่กำลังสีห้าปั้นเข้านะหกมงแรงท่านผู้ชมข้ามแล้วเพื่อสีแล้วในกาดึกนับเพราะว่าหงปั้นมาสาทางนั้นก็นเอ็ดกินถ่าเลยเนาะเดี๋ยวสกัดสีขาวไปเบ่ง ทางนี้ก็เอ็ดเนี่ยอยู่เนี่ยกินข่าเนาะกิน,ะนข้าวแรงอยู่นาเลยมือนี้เอ็ดเอลเลยแจ่ออยโคเป็ดปเดนาะนี่พากันลกเป็ดจักโตมัอนี้สามโตเนะาะท่านผู้ชมมือปั้นข้าวเนาะเพื่อปั้นข้าแวแรงกว่านาซีเด็กเนาะมือนี้เดี๋ยวสกัดสีลงไปเอาปลาอยู่น้องเนาะแซ่มองไบปะมังกี้นี่ อนนี้ชาวคัดมากู้มองเอาปลาท่านผู้ชมเอ็ดเนียวอยู่เนียวกินเนาะ เสียออดเมนูลาบกินข้าวแรงตอนคำคำมืดอยู่ให้อยู่นะมาเด้อกินข้าวพ่อแม่พี่น้องนี่แล้วเลยอาหารแรงเนาะกินข้าวอยู่นาเลยมานี่แล้วเลยเนาะปั้นข้าวพ่อแม่พี่น้องสักค่ะก็ขอปิดขีบว้สมนีก่อนเด้อ